ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยใส่ชุดอะไร จะเออ
โอ้ย
สายบัวสายบัวเต็มเนื้อเต็มตัวละขันหมากจะมาขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนห้าขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนห้าขันหมากจะมาให้น้องเตรียมตัวสายบัวสายบัวเต็มเนื้อเต็มตัวขันหมากจะมาขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนหกขอเดือนสี่แล้วไปแต่ง
เดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนห้า เดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนหก
ให้น้องเตรียมครกพี่จะยกสากมา ฮะเจ้
โอ้ย
ขันหมากไปแล้วขันหมากไปแล้วไปแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยใส่ชุดอะไร เอาเตรียมโหกันด้วยนะ โห ยโหย เอาไปกันเลย
ไม่มีใครรักลูกสาวข้าสุมามานจริง เห็นแต่ไอ้ทหารเลี้ยงมา ไอ้จเลชาย ยกให้มันเลยนอนเสียงขันหมากมาแล้วโอ้ยมาแล้ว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 โอ้ย แหมหล่อว่ะ โอ้โหลูกเขยของพ่อ วันนี้เจ้าหล่อจริง
หล่ออยู่แล้วพ่อ
ๆมองไม่ผิดเลยพ่อรู้ว่าเจ้าน่ะรักสุมามาอย่างจริงใจก็จึงได้ยกให้
ก็รักกันสิรักมาตั้งหลายปีแล้วพ่อก็รู้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วขันหมากที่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 แห่มาแล้วทำไมเลยไปนู่นน่ะ
อ้าวไอ้ชิบหายมานี่
เอ้า
มึงเลยกองขันหมากไปแล้ว
ใช่ของมึงหรือเปล่าหรือมึงอาศัยเข้ามา
อาศัยเข้ามาเนี่ยเขาจะไปงานศพต่อพ่อ
เอาโถ ชาวบ้านมาถอยลูกอีกีเล่นจริงๆเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พ่อ
มีแค่นี้มาแต่ตัวหัวใจพ่อพอใจแล้ว พร้อมหรือยังที่จะแต่งงาน
พร้อมสิพ่อ
วันนี้พ่อสั่งให้สุมามาน ไปตัดชุดเจ้าสาวสวยที่สุดเลย
แสดงว่าต้องสวยแน่ๆเลย
อันแน่นอนอยู่แล้วนั่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อ
เดี๋ยวจะเลยเลิกเลยยามในรถน้ำสังไง
รีบไปตามมันนะพ่อ
ได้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  สุมามานสุมามานเอ้ยเจ้าบ่าวมาแล้วลูกเดี๋ยวพ่อไปตามก่อนพ่อไปตามสุมามาน สุมามาน เออ เออไอ้เจเดชาย สุมามานมาแล้วยัง ยังใช่ไหม
ยังไม่เจอใครมาเลยพ่อ
คือก่อนอื่นพ่อมีอะไรจะถามจะถามสักคำหนึ่งสมมุติว่าเอ็งไม่ได้แต่งงานกับสุมามานลูกสาวพ่อเนี่ย คือมีเมียไม่ได้ เปลี่ยนไปเป็นมีผัวได้ไหม
เฮ้ยพ่อ จะให้มีผัวได้ยังไง
คือ
นี่จะมีเมียอยู่แล้วนะพ่อไหน
คือพ่อเข้าไปตาม สุมามานในห้องแล้ว พ่อไม่เจอ เจอแต่ กระดาษใบนี้ ขอให้เจ้าได้อ่านด้วยตัวของเจ้าเถิด
มีจดหมาย แสดงว่าต้องเป็นจดหมายรัก ที่เขาเขียนถึงเจเรชายแน่นอนเลยพ่อ
พ่ออยากให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวอ่านสักหน่อยนะ
เออ
ผมกลัวน้ำตาจะไหลอะพ่อ
พ่อก็สงสารเองจับใจไม่รู้จะทำยังไง
สุมามานหนีไปแล้วพ่อ พ่อ สุมามาน ปวดอุราน้ำตาหลั่งความเอ่ยความหวัง หายวับ
พ่อสงสารเอง
ไอ้หนุ่มกำพร้า อาภัพ สุดขยับ นิ่งอยู่ เพราะเรา มันจน คนกระจอก เขาจึงได้หลอก ให้หลง ดวง ใจรักมาหักลง ด้วยจุดประสงค์ อดสู้ เมื่อรักนางเอกอกไอ ต้องหัก ต่อไป ผมจะรัก คนดู
พ่อนี่สงสารเอง
สุมามาน
นี่นะ นี่ ถ้าพ่อ ถ้าพ่อเป็นคนดูนะ เจ้าร้องอย่างนี้นะถ้าพ่อเป็นคนดูพ่อก็นำรางวัลไม่ยั้งเลยลูกเอ้ยแต่พ่อไม่รู้จะทำยังไง
พ่อตอนนี้พ่อไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น สิ่งเดียว ข้าอยากจะเจอสุมามาน หรือว่าพ่อรู้เห็นเป็นใจด้วย
จะบ้าหรือไง เอาอย่างนี้ ฟังคำพ่อให้ดีนะ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พ่อถือว่าลูกสาวของพ่อสุมามานเป็นเมียของเจ้าเจอที่ไหนเอาทำเมียได้เลย
เท่านี้ไม่พอ
อ้าว
คนเราเนี่ยก็บอกว่าลิ้นไม่มีกระดูกพลิกไปพลิกมาก็ได้
ยังไง
เรื่องเนี้ยต้องรู้ถึงหูองค์กษัตริย์ชเวลอง
เฮ้ย
ให้องค์กษัตริย์ได้เซ็นรับรองอีกคนหนึ่ง
ไม่ได้อย่าไปรบกวนพระองค์เลย
ไม่ได้พ่อต้องตามมา
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวรอพ่อก่อน